สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่กู้สินเชื่อจากแอปพลิเคชันมือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับผมที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store หรือ App Store นะครับผมที่เป็นแอปเงินกู้สินเชื่อเถื่อนนะครับผมที่เพื่อนๆเนี่ยกู้เงินกัน พันห้าร้อย สามพัน หมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะโดนโทรตามทวงโหดๆนะครับผมตอนนี้นะครับนโยบายของ Google เขาได้เตรียมถอด แอปเงินกู้เถื่อนนะครับออกจาก Play Store แล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไปนะครับผม Google ประเทศไทยนะครับผมเขาได้ประกาศนโยบายเนี่ยเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ให้บริการทางการเงินใน Play Store หรือ App Store นะครับซึ่งแอปประเภทนี้นะครับจะต้องส่งแบบฟอร์มใบประกาศฟีเจอร์ทางการเงินนะครับผมพร้อมด้วยข้อมูลเอกสารต่างๆโดยทางส่วนเนี้ยจะมีนโยบายมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับผมโดยนักพัฒนาแอปเงินกู้นะครับหรือพวกแอปสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่ให้บริการลูกค้าภายในประเทศไทยนะครับผมจะต้องออกแบบฟอร์มประกาศสินเชื่อนะครับผมรวมไปถึงหลักฐานการอนุมัติจากธนาคารแห่งประเทศไทยอีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อให้บริการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆนะครับผมเพื่อให้บริการในการขอกู้สินเชื่ออย่างปลอดภัยและไว้ใจได้นะครับผม ก็คือสินเชื่อดิจิทัลในมือถือนั่นแหละครับ จะต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของเงื่อนไขนะครับผมการอนุญาตให้ในการใช้สิทธิ์นะครับผมตามคำขอของ Google Play ด้วยส่วนแอปเงินกู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ได้ผ่านการรับรองหรือการคัดกรองจาก Google นะครับผมก็จะถูกลบออกจาก Google Play Store หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเป็นต้นไปนะผมสำหรับใครที่ยังต้องผ่อนต้องเป็นหนี้หรือโดนโทรตามทวงอยู่นะครับผมก็สบายใจได้เลยนะครับเพื่อนๆอาจจะ ไม่ต้องใช้หนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของเงื่อนไขนะครับผมนโยบายนะครับในแอปพลิเคชันที่จะเข้าเงื่อนไขนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันไหนนะครับที่เพื่อนๆกำลังมองกำลังดูอยู่นะครับผมสามารถไปเช็คได้ที่ธปท.นะครับว่าสินเชื่อตัวไหนนะครับถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายนะครับผมแต่ในส่วนของสินเชื่อหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับที่ Google เขาจะอัปเดตนะครับผมระยะเวลาเนี่ยเงื่อนไขนะครับผมการที่แอปพลิเคชันจะเข้าเงื่อนไขที่จะอยู่บน Play Store ได้นะครับเออเงื่อนไขตรงนี้อาจจะเข้าเกณฑ์ในการที่เขาใช้คำว่าปลอดภัยสักนิดนึงดีกว่าก็คือเงื่อนไขในแอปนั้นๆเนี่ยจะต้องมีระยะเวลาสูงสุดและระยะเวลาต่ำสุดในการชำระเงินก็คือบอกวันชำระเงินคืนอย่างชัดเจนอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยสำหรับหนึ่งปีเนี่ยก็คือให้มันสอดคล้องกับกฎหมายในพื้นที่ด้วยนะครับ นโยบายการเข้าถึงข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาโหลดแอปมาติดตั้งแอปนะครับเวลาจะขอกู้ต่างๆนะครับจะมีให้อนุญาตเข้าถึงโทรศัพท์มือถืออนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลต่างๆนะครับตรงนี้นะครับจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับผมหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด หลังจากที่ Google เขาได้คัดกรองเรียบร้อยแล้วเนาะก็สำหรับแอปไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่โหลดแอปมาแล้วเจอลักษณะนี้นะครับว่าต้องให้อนุญาตเข้าถึงข้อมูลมือถือต้องให้อนุญาตเข้าถึงรูปภาพอนุญาตเข้าถึงข้อมูลเบอร์รายชื่อติดต่อต่างๆอันนี้ให้เพื่อนการันตีไว้ก่อนได้เลยนะครับว่าเป็นแอปสินเชื่อที่ เออไม่ปลอดภัยนะครับผมก็ฝากอีกครั้งนะครับผมสำหรับใครนะครับที่แอดไลน์นะครับไปพูดคุยกันขอสินเชื่อแล้วต้องโอนเงินก่อนนะครับผมในส่วนตรงนี้ระวังโดนหลอกนะครับแล้วก็ทางที่ดีนะครับให้เอาชื่อนะครับไปเช็คที่ธปท.ที่ชื่อเต็มมันชื่อว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมใครที่เป็นหนี้อยู่เนาะสำหรับสินเชื่อเถื่อนแอปเงินกู้เถื่อนตรงนี้ก็เตรียมวางใจได้เลยหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับก็จะปลอดภัยละหายห่วงละ Google เตรียมลบแอปพลิเคชันทิ้งก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ว่ามันจะเหลือแอปไหนบ้างที่ยังอยู่ที่ยังเข้าเงื่อนไขของ Google ก็ถ้าชอบถูกใจถ้าใช่กดติดตามนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเดี๋ยวผมมีข่าวข้อมูลหรือสินเชื่อทางการเงินต่างๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ